สวัสดีครับ เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกแปด ครับ เช้านี้ที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนบ้านผม ฝนยังตกต่อเนื่องท่านผู้ชม ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสัญจรนะครับ การเดินทางสุขภาพกันด้วย รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ฝนตกต่อเนื่องจากการประกาศแจ้งเตือนถึงวันนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกแปด แต่จากการดูแผนที่ในแอป Windy ปรากฏว่าเหมือนจะมีฝนอยู่ต่อเนื่องท่านผู้ชม ก็ติดตามข่าวกันได้จากพยากรณ์อากาศนะครับวันนี้แจ้งข่าวกันอีกครั้งท่านผู้ชมครับ เงินเดือนข้าราชการสำหรับท่านที่เป็นข้าราชการเงินเดือนเข้าแล้วนะครับผมบางท่านก็จะถูกหักกบขบางท่านก็ไม่ถูกหักนะครับ บางท่านก็ถูกหักฌาปนกิจ บางท่านก็ถูกหักหลายๆอย่าง แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟก็มารอแล้วท่านผู้ชมครับ ก็ใช้จ่ายกันอย่างประหยัดกันด้วยนะครับ รายรับต้องท่วมรายจ่าย รายจ่ายจะไม่ท่วมรายรับ หมายความว่าก็คือต้องมีรายได้เกินรายจ่ายนะครับผมถ้ารายได้น้อยกว่ารายจ่ายอันนี้ค่อนข้างจะลำบากเลยทีเดียวท่านผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผมรักษาสุขภาพกันด้วยท่านผู้ชมครับสู้ๆกัน ส่วนในเรื่องของข่าวสารเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟสสามปรากฏว่าตอนนี้ข่าวเงียบไปท่านผู้ชมครับเหมือนกับว่ามีการชะลอโครงการและจะเอาเงินไปใส่ในโครงการอื่นๆก็ต้องติดตามข่าวกันด้วยจะมีในเรื่องของแอปทางรัฐที่ไม่ควรลบนะครับแอปทางรัฐไม่ควรลบเดี๋ยวผมจะมาแจ้งรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าจะมีอะไรกันบ้างว่าแอปทางรัฐสามารถทำอะไรกันได้บ้างก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยนะครับรวมถึงข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข่าวนะครับที่จะเป็นปัจจุบันนะครับแล้วเรื่องของการรีวิวสินค้าอันนี้ก็แนะนำกันได้ท่านผู้ชมครับเพราะว่าเป็นสินค้าที่ใช้ชีวิตประจำวันท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าของใช้ในบ้านของใช้ส่วนตัวครับก็ติดตามแล้วก็รีวิวกันได้ท่านผู้ชมรับรีวิวกันได้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมใช้งานเป็นประจำที่เป็นสินค้านะครับก็สั่งซื้อกันได้ท่านผู้ชมที่ลิงก์ตะกร้าเทคทิปนะครับก็ระวังการถูกหลอกกันด้วยในเรื่องของการซื้อสินค้าแนะนำว่าให้ซื้อผ่านแอปนะครับแอป TikTok แอปที่เป็นในเรื่องของการซื้อสินค้าเพราะว่าถ้าเราซื้อผ่านแชทผ่าน ที่เป็น ส่วนตัวครับเพจส่วนตัวอันนี้อันตรายท่านผู้ชมถ้าเราไม่มั่นใจครับมันจะไม่มีใครรับรองให้เราถ้าเกิดสินค้ามีปัญหาหรือว่าอย่างไรก็ควรจะซื้อผ่านแพลตฟอร์มที่เป็นทางการเพื่อที่จะได้เป็นการแจ้งเคลมได้อย่างถูกต้องต่อไปนะครับโอเคท่านผู้ชมประมาณนี้กันก่อนสำหรับวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกแปด ก็สิ้นเดือนกันแล้วท่านผู้ชมครับเงินเดือนเข้าแล้วก็ สู้ๆกันท่านผู้ชมเดี๋ยว มองไปที่ข้างหลังหน่อยนี่ในโคมไฟคุณแม่นะนี่ อ่าฝนตกนะแม่เห็นอย่างกินแม่เจ้าเนี่ย แกงหน่อนะแม่แกงหน่อนะครับเช้านี้สู้ๆทุกคนนะแม่เนาะ ครับสวัสดีครับ